มื้อนี้ก็ได้เมนูไก่อบเฟืองนะครับ เด้อ ก็ตำลึงเฮ็ดนะครับ เออชิมให้เบิ่ง สิชิมเองบอกครับ
แอนแอนแอน
เอา
สิเรียกเพลงหัวครับ
อันนี้ก็เฮ็ดแล้วว่างกี้ครับผม
ถึงไหม
ได้ให้บักจืดชิมให้เบิ่งเด้อ อ่าชิมเลย
นะครับ
เป็นไง
แซ่บ
อย่ามา
ดูเหลือ
ไอ้ตาชิมเบิ่ง ครับเนาะ ชิมแล้วแม่ชิมเลยครับ
ในการยุ่น
กูแม่งเหนียวชิบหายครับ ไหมน้ำครับเบิ้งไหมน้ำ กูแซ่บดูครับ
ธรรมดา พอเร็ว
จังไรจังไร
แซ่บด้วยเนาะ
กลับไปลักลักไก่เข้ามาครับ นะครับคือครับ
เอาน้ำมัน
แฮนเลยแฮนเลย
ดักแรกเลย
เออจริง ไหนตำลึงชิมชิมดิ
ไม่ได้กด
ตำลึงชิมชิม
แดกแดก
อืม จัดการครับ อู้เหนียวเติมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ กินในเบิ้งซ้ำนี่ครับ ขอบคุณครับผม